มาเจอกันอีกแล้วนะครับ <laughs> ก่อนอื่นเลยเพื่อมิให้เป็นการเสียเวลาก่อนจะเข้าเรื่องนะฮะขออนุญาตนี่ที่ถืออยู่ในมือนี้นะครับคือ พริกผัดน้ำมันของไร่ทิพย์ใครเป็นสายเผ็ดนะฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่า ถูกอกถูกใจแน่นอนเพราะว่าผมชิมแล้วแม่ง บอกได้คำเดียวว่าทะลวงลูดาร์กนะครับแต่เป็นการเผ็ดแบบมีคุณภาพคือเขาเอาพริกขี้หนูสวนนะฮะมาป่นแล้วก็มาทอดกับน้ำมันนะฮะซึ่งน้ำมันเนี่ยนะครับก็มาจากการเจียว กระเทียมกับหอมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย พริกผัดน้ำมันของไร่ทิพย์นะก็จะทั้งเผ็ด แล้วก็ทั้งหอมถ้าเอาไปปรุงใส่อะไรก็ตามนะฮะมันไม่ใช่แค่เผ็ดมันไม่ใช่แค่หอม มันจะเกิดความนัวเข้าใจใช่ไหมว่าความนัวคืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมาะมากนะฮะสำหรับการเอาไปใส่ก๋วยจั๊บนะเอาไปใส่เฝอก๋วยเตี๋ยวเวียดนามหรือจะไปใส่ก๋วยเตี๋ยวจะไปใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ข้าวซอยนะฮะข้าวซอยยิกยิกยิกนะ เหมาะมากกับพริกผัดน้ำมันของไร่ทิพย์หรือจะไปกินกับเป็ดย่งเป็ดย่างอะไรก็ได้นะฮะ เข้ากันหมดมันจะนัวนะแล้วก็ถ้าไปใส่ก๋วยเตี๋ยวมันก็จะนัวเป็นพิเศษนะถ้ากินแบบเอาเป็นน้ำจิ้มเนี่ยต้องบอกเลยว่า <laughs> สะเดาลิ้นสะเดาลิ้นนะครับนี่พริกผัดน้ำมันของไร่ทิพย์ทั้งเผ็ดทั้งหอมมีวางจำหน่ายทั่วไปนะครับใน 7-Eleven สั่งออนไลน์ก็ได้นะครับสำหรับ 7-Eleven มีที่ CJ ด้วยนะ Gourmet Market นะครับแล้วก็ Foodland รวมถึงนะฮะสั่งซื้อในระบบออนไลน์ผมแปะช่องทางการติดต่อและต่อติดเอาไว้ให้ทุกท่านเรียบร้อยเข้าไปดูกันได้เลยใครอยากกินใครอยากเพิ่มรสชาติให้อาหารของตัวเองเนี่ยมีความเผ็ดร้อนดุดันจัดจ้านจัดไปครับ <laughs> เมื่อวานนี้นะครับผมพูดถึงเรื่องที่พี่โดคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย ถูกใบแดงไล่ออกในเกมคัดบอลโลกที่ ทีมชาติโรนัลโดหรือทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยพลาดท่า พ่ายแพ้ไอร์แลนด์ไป2-0 นี่คือใบแดงแรกเลยนะครับที่พี่โดได้รับในการ เล่นให้ทีมชาตินะตอนอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยโดนไล่ออกถ้าจำไม่ผิดก็4 ครั้งมั้งหรือเกินนะถ้าจำผิดก็ขออภัยตอนอยู่กับเรอัลมาดริดก็โดนไล่ออก นะครับอยู่กับยูเวนตุสก็โดนไล่ออกนะครับอยู่กับอัลนาเซอร์ก็โดนไล่ออกแต่ยืนระยะมานานเนี่ยตั้งแต่ติดทีมชาติโอ้โหพี่โดนี่ติดทีมชาติมาตั้งแต่ 2004 นะครับนะคิดดูแล้วกัน20 กว่าปี 21 ปีเพิ่งมาโดนใบแดงไล่ออกจากสนามวันนี้ก็เลยขอเอาเรื่องของ ดาวเตะจอมซอยยิกยิกยิกผู้นี้นะครับมากล่าวถึง เป็นกรณีพิเศษแล้วก็ต้องขออนุญาตด้วยแล้วกันคือถ้าสังเกตนะฮะผมเนี่ย ตั้งแต่ พี่โดเขามีเรื่องกับแมนยูรอบล่าสุดแล้วก็แตกหักกันไป นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ย ผมก็แทบจะไม่ค่อยได้พูดถึง ดาวเตะ ผู้นี้สักเท่าไหร่ นะครับแล้วก็เวลาจะพูดถึง พี่โดเนี่ย มันก็ต้องรอบคอบนะต้องรอบคอบรอบด้าน คิดแล้วคิดอีกไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน เพราะไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เล่าให้ฟังแล้วกันคือย้อนกลับไปสักประมาณ3 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้น พี่โดเขาก็ยังอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แต่ว่าก็เริ่มแบบ นิดๆแล้วเริ่มนิดๆกับกุนซือของปีศาจแดงนะตอนโน้นอย่าง เอริกเทนฮากละเริ่มมี something wrong กันนะครับ ผมก็ เขียนโพสต์เนี่ยแหละลงในเพจตัวเองนะฮะก็ เป็นโพสต์แบบขำๆอ่ะคือตอนนั้น ถ้ายังจำกันได้วูฟนะฮะวูฟแฮมตันเนี่ยทีมหมาป่าเนี่ย เขามีเจ้าของเป็นโปรตุเกสแล้วเขาก็จะสะสม ผู้เล่นสายพันธุ์ขนมฝอยทองโปรตุเกสเนี่ยเอาไว้ในทีมเนี่ยเยอะแยะมากมาย นะมีทั้งแบบ รูเบนเนเวสอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็อีกหลายๆคนที่เป็น ชาวโปรตุเกสผมก็เขียนขำๆผมก็เขียนว่าเฮ้ยพี่โดถ้าออกจากแมนยูอยู่ไม่ได้เนี่ย นะลองมาเป็น ผู้ช่วยผู้จัดการเป็นผู้จัดการทีมและนักเตะของวูฟสิเพราะว่ามันมีแต่โปรตุเกส นะขนาด ลืมไปเมื่อกี้ลืมบอกไอ้ผู้จัดการทีมของวูฟก็โปรตุเกสก็นูโนเอสปิริโตซานโตนั่นแหละ นะเขาก็เลยจะมีนักเตะโปรตุเกสเยอะๆเป็นพิเศษผู้หลังประตูกับโปรตุเกสกองหลังกองกลาง กองหน้ามีครบนะฮะ ปรากฏ ก็ผมก็โพสต์ทิ้งไว้ไม่ได้อะไร บอกว่าพี่โด มาเป็น ผู้เล่นและผู้จัดการทีม วูฟสิแค่เนี้ย นะแค่เนี้ยจริงๆแค่เนี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ทิ้งไป เวลาผ่านไปสัก 2-3 ชั่วโมงกลับมาดูใหม่กลับมาเช็คโพสต์ตัวเอง เข้าไปดูคอมเมนต์โอ้โหไอ้สัตว์ ทัวร์ลง <laughs> ทัวร์ลงนะครับทัวร์ลงมาด่าผมเป็นลูกเลี้ยงเลยไอ้เหี้ย ด่าผมแบบทำไมไปดูถูกพี่โดอย่างนั้นอย่างนี้ผมเลยคิดอ๋อเพิ่งรู้คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีแฟนคลับ หรือติ่งนะฮะติ่งสระแอดเนี่ย เยอะแยะ มากมาย และเป็นพวก untouchable คือแตะต้องอะไรไม่ได้ นะใครเคยดูหนังจีนสมัยก่อนเขาพากย์ไทยแตะต้องอะไรไม่ได้เลยอ่ะนะก็จะพากย์ไทยแบบตัดพ้อน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ในแฟลตที่ฮ่องกงแหมนะไม่ว่าจะว่าอะไรก็ต้องมีคนมาออกตัวแทนพี่โดนี่แตะต้องอะไรไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงดาวเตะผู้นี้เนี่ยนะครับมันก็ต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษ ล่าสุดที่ถูกใบแดงไล่ออกจากสนามโอ้โหเห็นพฤติกรรมแล้ว ไอเราเนี่ยบอกก่อนนะฮะผมเนี่ยแฟนคลับพี่โดเก่า เอาใจช่วยมาตลอดแล้วก็เห็นมาตั้งแต่อ้อนตั้งแต่ออก เอาง่ายๆไอ้วันที่คริสเตียโนโรนัลโด ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งแรกนะครับนัดเปิดฤดูกาล 2003-2004 ถล่มโบตัน 4-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย กูอยู่ในสนามไอ้สัตว์ นะตอนนั้นผมยังประจำอยู่ที่อังกฤษแล้วก็ได้ดูเกมนี้แล้วพี่โดก็ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองใส่เบอร์ 7โอ้โหลงมาแล้วแม่งสับสยองโลกผมแม่งขนลุกเลย นะตื่นเต้นมากกลับมาเที่ยวโพธนาบอกชาวบ้านบอกโอ้โหไอ้เฮียเบอร์ 7แมนยูตัวใหม่แม่งโคตรน่าตื่นตาตื่นใจ นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นแฟนคลับของ ดาวเตะจอมสับสยองโลกผู้นี้ตลอดมานะจนกระทั่งเข้ามาแตกหักกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆไม่อยากใช้คำว่าแตกหักอ่ะคือตั้งแต่มันทิ้งระเบิด ตั้งแต่วันทิ้งระเบิดเผาบ้านตัวเอง นะครับ ผมก็ ตัดขาด ไม่ได้เป็นแฟนคลับของพี่โดอีกต่อไป แต่เกมล่าสุดเห็นแล้วแบบ นะ คือมันต่อเนื่องมาจากการไปให้สัมภาษณ์กับไอ้เพียสมอร์แกน นะไอ้นักวิจารณ์ส่งเดชไอ้นักวิจารณ์ปากหมานะหน้าส้นตีนนะครับ คือมันเป็นรายการเหมือนรายการ comedy show รายการตลกรายการอวยกันเองนะฮะรายการแบบโอ้โหเชิดชูกันเอง นะครับดูแล้วอ่านแล้ว แม่งขำขันนะครับคือมันต่อเนื่องมาเลยไปออกรายการเพียสมอร์แกน ให้เพียสมอร์แกนนะฮะ ชงคำถามที่ตัวเองจะได้แบบอวยนะฮะอวยแบบโอ้โหอวยแบบโอ้ยยังยิงเยอะอยู่เลยลีกซาอุไม่ได้ด้อยกว่าลีกสเปนเหนือกว่าลีกโปรตุเกสบ้านเกิดเหนือกว่าลีกเอิงนะฮะการยิงประตูในซาอุควรจะนับรวมเป็นดาวซันโวด้วยรองเท้าทองคำอะไรแบบเนี้ย นะหรือการแหมเดินไปกับเดวิดเบคแฮมแล้ว นะเขาสมบูรณ์แบบกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันอ่านมันฟัง แล้วมันรู้สึกแบบ เคยรู้สึกไหมฮะ คือความรู้สึกแบบยืยอ่ะยืยเนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบ อธิบายไม่ถูก แล้วพฤติกรรมของพี่โดที่เห็นในเกมล่าสุดนะฮะโอ้โห อันดับแรกเลยเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว นะแล้วยังมีหน้าไปแบบแก้ตัวว่าโดนกดดันโดนไอ้ใครอ่ะ ผู้จัดการทีมไอร์แลนด์ไปกดดันผู้ตัดสินให้ไล่ออก ก็ศอกใส่คู่แข่งโอเคเข้าใจพี่โดเนี่ยเป็นเป้าหมายโดนยั่วยุโดนตุกติกกองหลังก็ต้องจัดการนะครับ แต่ นะพี่โด อายุ40แล้วนะครับ ความจัดเจนบนถนนลูกหนังเนี่ยแม่ง แก่พรรษามากหนึ่งไปศอกควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ศอกปุ๊บ ก็ยอมรับแมนๆก็ไม่ก็ศอกปุ๊บก็ นะก็ไปนี่อีก <laughs> อะไรอ่ะ ต้องถอดแว่นวะนะ คือไปล้อเลียนอีกแล้วล้อเลียนแบบ <laughs> ใช่ไหม แล้วก็แบบดูหน้าท่าเขาประจำ นะหรือแบบชูนิ้วโป้งอะไรอย่างเงี้ย คือเห็นแล้วมันแบบ อายุก็เยอะแล้วนะฮะแต่เข้าใจได้นี่คือความลุ่มหลง นะนี่คือความที่แบบ ภาษาไทยก็อาจจะเรียกว่าอัตตา ความยึดมั่น ถือมั่น ในตัวเองแบบ สุดหูรูด เราใช้คำเนี้ยสุดหูรูดเลยดีกว่า นะครับ หลายคนบอกโอ้ยพี่โด ถ้าโปรตุเกสไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยทีมน่าจะดีกว่านี้นะครับ เอาตรงนะ ผมก็ เข้าใจ แล้วก็ คิดแบบนั้นนะคิดแบบนั้นเฮ้ยจริงๆเนี่ย การมีอยู่ของคริสเตียโนโรนัลโด แล้วบารมีมันบรมถึงขนาด คือต้องอธิบายแบบนี้ก่อน คือสิ่งที่ผมเห็นคริสเตียโนทำกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดเนี่ย คือมันชัดเจนนะฮะในความคิดผมมองว่า เขาอะ มั่นใจในตัวเองว่า กูเนี่ย แม่งคือที่หนึ่งที่สุด นะที่สุดของแจ้ ยิ่งใหญ่กว่าสถาบัน นะคือถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสถาบันลูกหนังคริสเตียโนโรนัลโดบอกกูไม่แคร์กูไม่สนกู ทิ้ง bomb ใส่มึงนะฮะกูวางระเบิดมึง พินาศสิ้นได้ดื้อๆแล้วก็ทำไปแล้วด้วย โอเคหลายคนบอกโอ้ยสิ่งที่พี่โดทำเนี่ยแม่งเป็นการเปิดหูเปิดตานะทำให้แบบผู้บริหารตาสว่างทำไอ้ผู้ผิดทำให้แฟนบอลเนี่ยตาสว่างรู้ว่าแมนยูเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เข้าใจ นะแต่ไม่ใช่เรื่องที่มึงจะทำไอ้สัตว์ นะ ไม่ใช่เรื่องมึงเป็นนักเตะ ไม่ใช่ว่ามึงจะต้องมาแบบโอ้โหมา ด่าสโมสรตัวเองอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือความคิดผมก็ยึดตรงนี้เหมือนกันว่า นั่นคือสิ่งที่ไม่ควรโอเคแหละจะตีแผ่ความจริงที่อะไรก็เข้าใจได้แต่ มันไม่ควรจะทำตัวยิ่งใหญ่กว่าสถาบันลูกหนัง นะแต่ตอนเนี้ยพี่โดเขาก็มั่นใจในตัวเองแบบนั้นละ ก็ ทีมชาติโปรตุเกสลองคิดดู ถ้าพี่โดแขวนสตั๊ดไปหรือถ้าอำลาทีมชาติไป มันจะมีกองหน้าใหม่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้โอกาสเล่นมากขึ้น ไม่ใช่ว่าพอมีใคร เกิดขึ้นมา ลงไม่ได้ติดคริสเตียโนโรนัลโดเพราะว่าผู้จัดการทีมโค้ชเนี่ยแม่งเกรงใจ ลองนึกดูดิฮะถ้าไปเรียกพี่โดมาติด แล้วไม่เอาลง มันก็จะเกิดกรณีเดียวกับเอริกเทนฮากที่ไป drop คริสเตียโนโรนัลโดหรือไม่ให้ลงหรือไปเปลี่ยนตัวเร็วอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะออกอาการใส่ นะเผลอๆได้แบบโอ้โห มันก็จะกลายเป็นปัญหาเป็นคลื่นใต้น้ำภายใน ไอ้ครั้นจะไม่เรียกก็อาจจะเฮ้ยพี่โดแม่งยิงขนาดนี้ นะแม่งถล่มประตูแบบ ไม่เหลือซาก กำลังจะพันประตูแล้วเนี่ยในอาชีพการค้าแข้งไม่เรียกได้ไงวะก็มีปัญหาอีกพอเรียกมาไม่ให้ลงก็ไม่ได้ ให้เป็นตัวสำรองบางคนบอกเนี่ยให้เป็นตัวสำรองยังมีโอเคแหละยังมีประสบการณ์ยังมีความเก๋าอยู่ค่อยให้ลงช่วง15นาทีสุดท้าย20นาทีสุดท้าย ใครกล้าทำบ้างใช่ไหมครับ ไม่มีใครกล้าเพราะว่ากลัวที่จะเกิดปัญหา นะ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้อย่างไรก็ตามนะฮะ ผมก็มองว่าโอเคแต่พี่โด้ก็ชัดเจนในตัวเองดีนะครับไม่ต้องไปเปรียบเทียบบางคนก็ไปด่าเขาแรงๆบอกก็ไม่เห็นมีอะไรรอยิงอย่างเดียวฟุตบอลเนี่ย นะครับจุดสูงสุดของเกมฟาดแข้งคือการเอาลูกฟุตบอลเนี่ยยัดเข้าไปอยู่ในตะข่าย นะครับเหมือนคำพูดของอดีตผู้นำจีน เติ้งเสี่ยวผิงนะฮะ จูของนกเป็ดน้ำที่ทะเลถุยไม่ใช่นะฮะเขาพูดว่า แมวไม่ว่าจะสีอะไรขอให้จับหนูได้เป็นพอเหมือนกันพี่โดเหมือนกัน จะไม่ต้องเล่นสวยจะไม่ต้องมีความสามารถเฉพาะตัวสูงไม่ต้องผ่านบอลแบบ แม่นยำทะลุทะลวง พี่โดไม่แคร์พี่โดคือหน้าที่กู ยัดลูกบอลเข้าไปอยู่ในตะข่ายหรือยิงประตูนี่คือจุดสูงสุดนะฮะจุดตัดสินแพ้ชนะของเกมลูกหนังเพราะฉะนั้น สิ่งที่พี่โดทำเนี่ยไม่ต้องสวยไม่ต้องเลี้ยงหลบไม่ต้องวางบอลแม่นยำคือกูยิงกระซวกไส้แตกอย่างเดียวพอ นะครับผมก็โอเค นี่คือพี่โดหน้าที่ของฟุตบอลคือทำประตูพี่โดแม่งตอบโจทย์พี่โดแม่งคือสุดยอดนะครับแล้วก็ บางครั้งก็แอบเห็นนะก็อวยตัวเองหรือ ชื่นชมตัวเอง มันก็มองได้อีกมุมคือ มึงแม่งก็จริงใจดีว่ะ <laughs> จริงใจดีว่ะคนแบบนี้ ก็เห็นชัดเจนอ่านง่ายไม่ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศนะฮะไม่มี อะไรมากมายก็พูดง่ายว่าเหมือนเป็นคนหน้าเดียวก็ นะ ในอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นคนตรงๆแล้วก็ที่สำคัญ นะแม้ว่าจะพี่โดจะอะไรก็ตามฟุตบอลโลกคราวหน้า มันจำเป็นต้องมีนักเตะแบบนี้ครับ